คนนะคะ วันนี้ก็เลยคุยกับน้องแจ๊คว่าได้มาแต่ละชี้
ผู้ควบคุมการผลิตผู้เอาผู้
กับท่านนายอำเภอขอนายอำเภอเป็นประธานมอบใบ จี พี ให้พวกเรา พวกเราเดินทางไกลอะนะ เราจังหวัดเรื่องมือดีในสามโครงการด้วยกันก็คือโครงการแปลงใหญ่ของเรา แล้วโครงการเป็นยังไงนะคะ วิธีการทำยังไงอะไรเงี้ยของแต่ละคนเพื่อจะนำแผนเนี้ยมา ตกลง
นะฮะกู๊ดเรา ดีขึ้นไปนะฮะหลายๆดี นะครับเพราะฉะนั้น พี่ๆมากันถูกทางแล้วนะครับการรวมกลุ่ม เป็นหนึ่งเดียวของกลุ่มแล้วพอเรื่องตลาดปุ๊บมันก็ไม่พ้นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรอก
เป็นประสบการณ์เราเรารู้ว่าตกแล้วต่อไปเราจะไม่ตกอีก
ฝ่ายสรรหาและพัฒนาสินค้าจากการผลิตของตลาดไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มา
ตัวเกษตรกรในกลุ่มของเราปุ๊บ
ครับ ตายเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์ปะป๊อกครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลแม่สินครับ ประธานกลุ่มส้มแม่สินพัฒนา นะครับ แปลงใหญ่นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับบ่อส้มกำลังเริ่มออกนะครับ ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้นะครับ ส้มของเราเป็นส้มปลอดภัยนะครับ ก็เป็นแหล่ง ผลิตส้มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ และได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี จี ไอ นะครับ แล้วก็จะมีส้มของเราโดดเด่นที่สุดคือ เรามีแหล่งที่น้ำจากลำห้วยไหลมาเนี่ยเป็นสายแร่ทองคำและพลอยไพลินนะครับ ในพื้นที่ทำให้รสชาติของเราเนี่ยเข้มข้นอร่อยนะครับ เราทำส้มกันนึกถึงผู้บริโภคเป็นหลักนะครับ ว่าผู้บริโภคต้องปลอดภัยนะครับ คือทานแล้วปลอดภัย นะครับ ปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่มาเที่ยวกันได้ครับ มาซื้อที่หน้าสวนได้เลยครับ